จุงกะและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องไปยังทั่วโลกเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุหงาชาแนลค่ะ สำหรับคลิปนี้บุหงาจะพาท่านพี่น้องมาดูอะไรนะคะ อย่างอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมผ่านทางวิดีโอไลฟ์สดผ่านช็อตแล้วก็วิดีโอทั่วไปอย่างเช่นวิดีโอที่กำลังถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ฟังอยู่ ได้ดูได้รับรู้รับฟังกันอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณาให้กับบุหงาด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์หลายท่านอาจจะยังทำงาน แล้วก็คนส่วนมากอาจจะเป็นวันหยุดอยู่กับครอบครัวไปทำกิจกรรมนอกบ้านกำลังขึ้นรถไฟกำลังนู่นทำนู่นทำนี่ทำนั่น ไม่ว่าพี่น้องจะทำกิจกรรมอะไรในขณะนี้ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขนะคะทำคลิปวิดีโอไม่ว่าจะผ่านโซเชียลมีเดียทาง Facebook ทางแอปทุกแอปพลิเคชันนะคะพี่น้องจ๋าทุกโซเชียลมีเดียก็ขอให้ปังปังปังด้วยจ้ะอะไรเอ่ยอยู่ตรงหน้าบุหงา คลิปนี้บุหงาจะพาพี่น้องมารู้จักทำความรู้จักกับเห็นหน้าเห็นตาแบงค์ใบธนบัตรใบแบงค์ละ 50 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ว่าจะแลกเงินไทยได้เท่าไหร่คะพี่น้องจ๋า อันแรกเลยนะเป็นหงส์เนาะเป็นหงส์ดำนะคะ พี่น้องจ๋าทางเพิร์ธเนี่ยจะเป็นหงส์ดำนะเยอะมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือประเทศออสเตรเลียนั่นเองค่ะถัดต่อมานะคะ พอคร่าวๆนะดอกไม้ชนิดนี้ใครรู้จักมั้งคะบุหงาอาจจะเดาพอคร่าวๆนะคะ เป็น Banksia นะคะ เป็น Banksia Banksia เป็นต้นไม้ native นะออสเตรเลีย native นะคะ เป็นคล้ายๆกับต้นไม้อนุรักษ์นะคะ พี่น้องจ๋าพืชต้นไม้ที่อนุรักษ์คล้ายๆกับต้นขยูคาลิปตัสนะคะ อันนี้ค่ะหน้าตาของแบงค์ธนบัตรใบละ 50 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ พี่น้องจ๋าจะเป็นสีเหลืองค่ะ ส่วนแบงค์ละ 100 นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือส่วนหนึ่งนะคะ นี่เรากลับด้านไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ หน้าตาเป็น king กับ queen นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูค่าแลกเปลี่ยนนะคะ อัตราค่าแลกเปลี่ยนขึ้นเมื่อประมาณเดือน2อาทิตย์กว่าๆนะคะบุหงาเช็คแล้ว 24 นะคะ พี่น้องจ๋าแต่วันนี้อยู่ที่23 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ โอ้ sorry อยู่ที่ 23 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ พี่น้องจ๋า1ดอลลาร์ออสเตรเลียถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะได้อยู่ที่ 23 บาทกว่าๆนะคะ ปัดเศษขึ้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ แต่ถ้า 50 ดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยจะตีเป็นเงินไทยได้เท่าไหร่นะคะ พี่น้องจ๋าจะตีเป็นเงินไทยได้ที่ 1,165 บาทจ้า โอเคนะคะ อัตราค่าแลกเปลี่ยน ขึ้นลงทุกวันนะคะ บางวันก็ 24 บางอาทิตย์ก็ 23 นะคะ ช่วงนี้ 23 นะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมเลยนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปผิดพลาดประการใดประการก็ต้องกราบขอประทานโทษและขออภัยมาณที่ตรงนี้นะคะ จุงกะและสวัสดีค่ะ